สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง spoy channel นะคะทายซีปอยูใดเอ่ยปอยูที่นะคะร้านของปอเอง นี่ค่ะร้านซอยจุนะคะ อยู่ที่ตลาดนั่งเลนบางวัวนะคะอยู่อำเภอบางปะกงค่ะ ปอยก็ได้มีโอกาสมาถ่ายร้านให้เบิงเลยนะคะ ตอนนี้ปอยก็เปิดมาได้ประมาณ ยี่สิบ มือแล้วนะคะ ยี่สิบ วันประมาณ ยี่สิบ วันแล้วค่ะกับบ่ได้มีโอกาสมาถ่ายเพราะว่าเลิกงานปุ๊บปอยก็สิมาร้านปั๊บถ้ามาร้านนี่ สิมาประมาณหกโมงแลงค่ะ แล้วปอยสิจ้างลูกน้องคนนึง มาเปิดร้านให้ตั้งแต่สี่โมงแลงฮอดสี่ทุ่มก็จ้างเขามาซอยปอยเลิกงานหกโมงปอยก็ค่อยมาค่ะ แล้วจังหวะที่มาก็คือเพลงดังมาก ถ้าสิทายลงหรือสิกินอหย่างให้เบิ่งในร้านนั่นสิคะมันคือติดลิขสิทธิ์แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คือเวลาเที่ยงนะคะ ที่ปอยจะต้องออกมาแบบนี้ทุกมื้อค่ะ พักเที่ยงปุ๊บปอยก็สิออกมาไปตลาดไปซื้อของสิโทรสั่งเขาไว้เอาเนื้อเท่าใดเท่าใดเอาผักเท่าใดเท่าใดปอยก็ไปตลาดปุ๊บแค่ไปจ่ายเงินแล้วก็เอามาร้านค่ะนี่ เอามาใส่ถังไว้เฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้ เพื่อที่สิให้อ่าพี่จูนนะคะ คนที่ปอยจ้างเขามาซอยเนี่ย ขายได้ง่ายเฮ็ดได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นในระหว่างที่รอปอยเลิกงานมานะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าปอยสิพามากินอีหยังมื้อนี้ สิเฮ็ดก้อยขมกินค่ะข้าวเที่ยงปกติก็สิแบบว่าไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวแต่มื้อนี้สิมา นี่เฮ็ดเตรียมเครื่องไว้ละเดี๋ยวสิหั่นหัวหอม บ่ค่อยเห็นหรอกเด้อค่ะ เพราะว่าปอยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มา แสงแดด แดดฮ้อนฮ้อน ซอยต้นหอม ไว้ใส่ จั่งใดค่อยสิเห็นฮะ เอาเป็นว่า เห็นตอนกินก็ได้แล้วเนาะ <laughs> ต้นหอม เที่ยงเที่ยงสิปอยก็สิไปซื้อ ละเตรียมละ สะระนงสะระแหน่ผักเผือกเตรียมไว้ค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มา มาอุดหนุนได้เด้อ ได้อยู่เด้อเนาะ ว่าบ่มีขาตั้งกล้องก็ได้ เอาละเดี๋ยวปอยไปเอาหม้อแล้วก็เอาเนื้อก่อนนะคะ ฝากเนื้อ มื้อนี้สิบ่กินหลายเด้อ บุ้ยบ่หลายซั่นว่าอุ้ยหลายแท้ หลายบ่นี่ อืมคุยคำใหญ่ๆโลด กินบ่คือกันเดะ แล้วแต่จังหวัดเด้ค่ะก้อยนี่ บางจังหวัดก็สับ บางจังหวัดก็หั่น หั่นเป็นตอนน้อยๆซอยๆซอยๆตอนน้อยๆบางหม้องก็สับมุนๆเด้อซี้ นี่แล้วแล้ว ใส่ลงมาเลยค่ะ อันนี้สิมาปรุงเด้อบัดนี้เด้อ มีเครื่องปรุงอยู่ร้าน มีสามสี่ช่อง ถ้าบอกพริกแม่นี่สิใส่แค่ช้อนเดียวคือเผ็ดแล้วแต่นี่คือแบบ ไม่มีความเผ็ดเลยพริกตลาด ล้อแม่ส่งมาให้อยู่ค่ะ ยังบ่ครบยังบ่ครบ ยังขาดคุณเกียร์ นี่ก็จะเป็นบีงัวนะคะ บีงัวคือช่วยเพิ่มความขม ส่วนหนึ่งเลย หนึ่งช้อนเต็มแจม ขาดบ่ได้สะระแหน่ต้องใส่ สะระแหน่ต้องใส่ เลือด นี่ ใส่พริกอีกก่อนเด้อ พริกก็สิบ่เผ็ดนี่แหละ โอ้ยกว่าสิได้กินกว่าสิเตรียมของมานี่ ต้องเข้าไปเฮ็ดงานนี่นะคะพักเที่ยงนี่คือพักเที่ยง เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง แซ่บบ่ อืม แซ่บจานก็สิได้แบบนี้เลยถ้าลูกค้ามาก็จะมีผัก โหระพา มีแตงกวาอีก มีกะหล่ำ มีมะเขืออีก แคปเจอร์ค่ะ มากินข้าวให้มันแล้ว ค่อยสิได้ไปอัน เฮ็ดงานต่อค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำปอย ปอยสิลงคลิป ทุกๆมื้อเว้นมื้อถ้าเฮ็ดได้นะ วันเว้นวันทุ่มหนึ่งนะคะ นี่ ไปซื้ออันนี้มาพร้อม ส้มหมู ป้าเข่ามา ลายโพด โอ้ยอากาศ ร้อนมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน กินส้มหมูก่อนเลย อืม อืม แซ่บ อืม อืม คมดีเผ็ดดี โหระพา กินง่าย กินง่ายอยู่ง่าย เลี้ยงง่ายเด้อแม่ย่าเด้อ อืม ลูกโดดอยู่ใส่ปะ กระเทียมอยู่ใส่ปะ เอากระเทียมก่อน อืม กระเทียม แสงมันก็สว่างไป มันเป็นอย่างนั้นเนาะแดดมันร้อนนี่ดิ อืม มะเขือ อืม ขออภัยคนที่ บ่กินดิบ พร้อมนะคะ บางคน บ่กินดิบ บ่กินแบบนี้เลยเด้แต่กะ อีกินไม่ได้ไงอ่ะแบบ แอบอี แบบเหมือนแบบบูลลี่แบบดูถูกแบบ ใส่วาจาแบบว่า ดูถูกคนนะ มันเป็น แนวอยู่แนวกินของคนอีสาน บางคนก็บ่กิน แต่ส่วนมากเขาก็กินกันเด้ ก้อย กินไปได้ไงอ่ะอืมนี่ทำไม เข้าใจเขาอยู่เขาก็บ่กินเนาะ นี่แสบคืออย่างนี้สู้ หืมสิมาโอมาอีหยัง หืม เสียม อันนี้เป็น ส้มหมู ส้มบุรีสุฮูจักบ่ส้มหมูอ่ะหื บูลลี่เก่งแต่ก็ดูเก่ง บ่มักหักเบิ่ง หืม อืม แต่บางคนกินบ่เป็น แต่มักเบิ่งปอยเพราะว่าปอยกินเป็นตาแซ่บแต่บางคนคือบูลลี่เลยคือแบบหมีมันได้ไงอ่ะ บ่มักเลย เหมือนมาระบายให้ฟังเลยอะคลิปเนี้ย บ่มักค่ะบ่มักพวกที่แบบว่าดูถูกคนอีสานอะ บูลลี่คนอีสานอะคนอีสานก็สิเป็นหยังคนอีสานก็ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะ เปิดร้านขายซอยจุ๊นี่ ขายแค่ครึ่งเดือนได้เงินหลายกว่าเฮ็ดงานประจำเดือนหนึ่งอีก เชื่อมั้ย แซ่บเนาะ วันนี้กินเพื่อคุณป้ากินเพื่อพี่สีจันน้ำนะคะ เอาเบียร์มานั่งกินน้ำกัน กับคุณป้านะคะ คอมเมนต์ปล่อยทุกคลิปเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แบบยังเบิ่งกันทุกคลิปเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสมาเล่นบางปะกงฉะเชิงเทราก็แวะมาร้านปอยได้นะคะ อยากกินนี่อย่างนี้ปอยจัดให้เต็มที่เลยค่ะ อืมแบบสิเบิดแล้วเวลาเฮ็ดงานหนักๆแต่ละมื้อนี่ผ่านไปเร็วๆเนี่ยหนึ่งวันผ่านไปเร็วมากหนึ่งเที่ยงแล้วหนึ่งมื้อแลงต้องมาขายของอีกแล้ว <coughs> บ่ต้องไปซื้อเขากินแล้วเด้อบาทเนี่ย กินร้านเจ้าของนี่แหละอืมไม่ใช่แนวดิบๆ สายดิบค่ะ เพื่อบอกคนที่รักสุขภาพ ดูแลดี กินแบบว่า อย่างที่อันตราย อย่างที่แบบรักสุขภาพแฮงอ่ะ สิเป็นมีแต่โรคเด้เชื่อบ่เฮาเนี่ยกินทุกอย่างกินสิปาถะกินอื้อหือบ่มีได้โรคคือตอนเฒ่าก็บ่แน่นะ <laughs> เอ็มเหลือน้อยเดียวหน่อยเดียวสองคำก็กินบ่หมดอิ่มข้าวก็เหลือเลยกินมื้อแลงอีกได้ต่อมื้อหนึ่งประหยัด คนสิรวยเป็นจั่งซี้ล่ะคนสิรวยก็ประหยัดจั่งซี้ล่ะ กินน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะ คนสิรวยก็ขี้ถี่เดะ <laughs> ฝากไว้น้ำ เอฟ ซี อย่าทักมายืมเงินเด็ดขาดคันไม่อยากตัดขาดกันเข้าใจบ่หลายคนเหรอเด้ หลายคนแล้วค่ะ เฮ้ยอิ่มแล้วเดี๋ยวปอยเตรียมของกันเด้อมันสายแล้ว ไปแล้วนะคะ อย่าลืมคือเก่าละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมปอยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะมื้อนี้บ๊ายบาย